สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
mg รุ่งเจริญยินดีให้บริการค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรคะ
อ่าว่าจะมาดูรถอะค่ะ
ค่ะยินดีค่ะอ่าไม่ทราบว่าเคยติดต่อเซลล์ท่านไหนหรือว่า
ยังไม่เคยค่ะ
ค่ะนั้นอ่ายินดีค่ะงั้นเชิญด้านนี้เลยค่ะ ขอเชิญคุณลูกค้านั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าอ่าจะรับน้ำอะไรดีคะกาแฟชาหรือน้ำเปล่าดีคะ
น้ำเปล่าดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะน้ำเปล่านะคะค่ะขออนุญาตนั่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าอ่าจะให้เรียกคุณว่า
เปิ้ลค่ะ
ค่ะอุนะคะอ่าภัทร์นฤนนะคะ ที่ปรึกษาการขายนะคะเรียกว่าอุนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ค่ะคุณอุ๊
ค่ะวันนี้คุณลูกค้ามาดูรถรุ่นไหนดีคะ
เอ่ออยากได้เป็นรถครอบครัวแต่ไม่ต้องใหญ่อะค่ะ
ค่ะนั้นขอแนะนำเป็น แซด เอ็กซ์ นะคะเดี๋ยวเชิญที่รถได้เลยนะคะค่ะนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แซด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ กระจังหน้านะคะขนาดใหญ่นะคะระบายความร้อนได้ดีนะคะแล้วก็มาต่อด้วยไฟหน้านะคะ แอล อี ดี นะคะโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะช่วยส่องสว่าง ช่วยส่องสว่างได้ชัดเจนแล้วก็เพิ่มอายุการใช้งานให้คงทนนะคะมาต่อด้วยนะคะล้อแม็กนะคะจะเป็นขอบสิบเจ็ดนะคะ two-tone นะคะแล้วก็มีที่เติมลมยางระบบ ที พี เอ็ม เอส นะคะช่วย วัดลมยางนะคะมาต่อด้วยหลังคาซันรูฟนะคะ Panasonic ซันรูฟนะคะพื้นที่ แปดสิบ ของหลังคาซันรูฟจะระบายความร้อนได้ดีนะคะกรณีที่คุณลูกค้านะคะจอดรถได้ที่ตากแดดนะคะก็จะช่วยระบายความร้อนนะคะได้ดีค่ะแล้วก็มาด้วยกล้องนะคะเราจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะช่วยทัศนช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยค่ะลูกค้านั่งนะคะ ค่ะ เบาะหนังของเรานะคะเป็นเบาะหนังนะคะเกรดพรีเมียมนะคะเป็นสี two-tone นะคะแล้วก็จะมีพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะปรับได้สามแบบนะคะเบานะคะมาตรฐานแล้วก็มั่นคงนะคะค่ะหน้าจอนะคะเจ็ดนิ้วนะคะสามารถนะคะแสดงผลนะคะในหน้าจอก็คือที่ที่วัดลมยางหรือแบตเตอรี่นะคะตรงหน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็มาต่อด้วยนะคะขออนุญาตนั่งนะคะ ที่ปรับนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะปรับได้หกทิศทางนะคะเพิ่มความสะดวกสบายให้คุณลูกค้านะคะมาต่อด้วยนะคะของเรานะคะจะมี ที่ วัดลมยางนะคะสามารถดูตามนี้ได้เลยต่อด้วยห้องโดยสารนะคะด้านหลังนะคะเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าค่ะ ค่ะห้องโดยสารด้านหลังนะคะกว้างขวางนะคะสะดวกสบายนะคะเรามีระบบนะคะ ไอโซฟิก นะคะสองจุดนะคะแล้วก็จะมีระบบ ที่เข็มขัดนิรภัยนะคะสามจุดนะคะสามตำแหน่งนะคะแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะสองจุดนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีที่ด้านหลังนะคะจะมีที่ช่องเสียบเอกสารนะคะเพิ่มความสะดวกสบายให้คุณลูกค้าค่ะท้ายนะคะไฟท้ายนะคะจะเป็น แอล อี ดี นะคะส่องสว่างได้ชัดเจนนะคะเราจะมีนะคะเซ็นเซอร์ให้สามจุดนะคะพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ สามารถต่อกับเชื่อมต่อกับด้านหน้าได้เลยนะคะจะได้สะดวกสบายนะคะมาต่อด้วยนะคะเราจะ วิธีการเปิดนะคะดึงจากโลโก้ด้านนี้เลยนะคะแล้วเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะสามารถพับเบาะได้สี่สิบ หกสิบนะคะเพิ่มความสะดวกสบายให้คุณลูกค้านะคะแล้วก็วิธีปิดง่ายๆนะคะคุณลูกค้าดึงจากช่องนี้มาได้เลยนะคะ คนนั่งนะคะเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้านั่งก่อนนะคะ ขออนุญาตไปนั่งฝั่งนู้นนะคะ
ได้ค่ะ
ให้หกลูกนะคะด้านหน้าสองนะคะแล้วก็ด้านกลางสองนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะตรงเสา A อีกสองนะคะรวมเป็นหกลูกนะคะแล้วก็จะมีเกียร์นะคะ ซี วี ที ให้นะคะแปด speed นะคะมาต่อด้วยนะคะหลังคาซันรูฟนะคะสามารถตั้งระดับได้นะคะเอ่อแปดนะคะ ปรับระดับได้แปดนะคะมาต่อด้วยหน้าจอนะคะสิบนิ้วนะคะสามารถต่อ iSmart ได้นะคะสามแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นจากตรงหน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็คำสั่งเสียงนะคะแล้วก็แอปพลิเคชันนะคะสามารถสั่งได้ไม่ว่าจะเป็นเปิดเปิดวิทยุนะคะเปิดแอร์นะคะ นะคะด้านหน้านะคะเครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวจะบอกวิธีการเปิดเครื่องยนต์นะคะดันไปทางขวานะคะ ค่ะ ก็ ค่ะเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะหนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะคะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะของเรานะคะรับประกันนะคะหนึ่งปีนะคะ สองหมื่น กิโลนะคะแล้วก็ยางนะคะรับประกันสองปี ห้าหมื่น กิโลการรับประกันนะคะของศูนย์นะคะ สี่ปีนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะแล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนนะคะ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้นะคะวิธีการปิดฝากระโปรงนะคะง่ายๆนะคะคุณลูกค้าดันขึ้นนะคะแล้วก็ปิด ไม่ทราบว่าคุณเปิ้ลพอมีเวลาจะพาจะ test drive รถไหมคะเดี๋ยวเราจะพาไปทดลองขับค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเค